Car Care Product ผลิตภัณฑ์สำหรับดูแลรถ เปิดตัวชุด DIY ผลิตภัณฑ์สำหรับคนรักรถ ผสมได้ง่าย ได้ปริมาณเกินคุ้ม ในราคาหลักร้อย ทำใช้ก็ดี ทำขายก็ปัง ชุดน้ำยาล้างรถ ส่วนประกอบครบครัน พร้อมวิธีการผสมที่ชัดเจน หนึ่ง ชุดสามารถผสมได้ ยี่สิบ กิโล สามแบงค์เทามีทอน ล้างรถสะอาดถนอมสีผิวรถ ชุดน้ำยาทำโฟมล้างรถ มาครบที่ชุดเดียว พ่นฟองล้างรถ พร้อมการแว็กไปในตัว ล้างออกง่ายแบบไม่ต้องใช้น้ำยาแว็กเพิ่ม ชุดน้ำยาล้างซุ้มล้อ คราบโคลนฝังแน่น แค่น้ำเปล่าก็คงไม่พอ ให้ชุดซุ้มล้อเข้าช่วยสลายคราบ ล้างออกง่าย ชุดน้ำยาล้างห้องเครื่อง เปิดห้องเครื่องออกมา คราบฝุ่นคราบน้ำมันสารพัด กังวลว่าจะใช้น้ำยาตัวอื่น แล้วจะทำลายห้องเครื่องไหม ให้ชุดน้ำยาล้างห้องเครื่องของทางเราช่วยสิคะ เพื่อห้องเครื่องโดยเฉพาะ ชุดน้ำยาเคลือบสีรถ ความเงางามของรถ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รถน่าดูน่ามองยิ่งขึ้น และชุดสุดท้ายห้ามพลาด ชุดน้ำยาแว็กเบาะหนัง รถภายนอกสะอาดเงางามแล้ว ภายในก็อย่ามองข้ามเช่นกัน ให้น้ำยาชุดแว็กเบาะหนังของเราดูแลภายในรถตามที่ต้องการ เป็นการเพิ่มระยะเวลาให้เบาะหนังมีอายุการใช้งานยาวนานยิ่งขึ้น สนใจสอบถามสั่งซื้อได้ที่ Worldchemical Enterprise